สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับเกม Mythic Samkok เกมมือถือแนวกลยุทธ์ RPG เกมสามก๊กอย่างแท้จริงนั่นเองครับก็สำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมมือถือที่ได้รับความนิยมมากนั่นเองครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์การดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ และตอนนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมแจกฟรีกาชานั่นเองครับก็จะมีกิจกรรม
แม้ว่าข้าไม่ใช่เทพเจ้าของหลูสื่อแต่ข้าก็อยากจะช่วยเหลือได้บ้าง
โบนัสได้สิบครั้งนั่นเองครับทุกๆวันเลยนะครับแค่เพียงแค่ทำภารกิจแล้วก็รับรางวัลไปได้ได้เลยนะครับก็สำหรับการสุ่มสิบครั้งนะครับหลักๆง่ายๆเลยก็เพียงแค่เราไปพูดคุยนะครับในช่องแชทนั่นเองครับก็จะมีโอกาสได้สุ่มสิบครั้งฟรีเลยนะครับก็เพียงแค่เราไปพิมพ์ครับง่ายๆครับ อย่างผมก็จะทักไปว่าสวัสดีนั่นเองครับสวัสดีครับแค่นี้นะครับจบ ก็จะเป็นอันจบภารกิจนั่นเองครับถ้าหากว่าใครสนใจนะครับก็สามารถมาลองเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยห้ามพลาดนะครับก็ให้มาทำการรับ
ข้าอยากจะแต่งงานกับชาวเมืองมากกว่ากษัตริย์
quest ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปลองสุ่มกันดูนะครับว่า เราจะมีขุนพลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองไปสุ่มการ์ดดูแล้วกัน ก็ตัวหลักๆแล้วก็จะมีพวกการ์ดสีแดงนะครับก็จะเป็นพวกกุยแกเตียวเลี้ยวจุกัดเหลียงครับหรือขงเบ้งจูล่งซุนเซ็กมีจิวยี่กาเซียงแล้วก็ลิโป้นะครับที่เป็นขุนพลสายสีแดงนะครับซึ่งเป็นการ์ดตัวท็อปเลยนะครับถ้าเรามีหนึ่งในนี้แล้วก็ก็จะทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ส่วนขุนพลสายสีส้มก็จะเป็นขุนพลที่รองลงมานะครับก็จะมีตั้งแต่จางชุนหัวเตียวครับโจหยินหวังอี้ เตียนอุยคาวทูแฮหัวตุ้นนะครับพวกนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่เก่งเลยนะครับ ดูจากลักษณะ skill แล้วก็หลักๆเนี่ยที่ผมชอบเนี่ยผมดูทรงแล้วก็อืม แน่นอนครับหน้าตาอย่างเราแล้ว จูล่งครับนี่
ชุดเกราะการต่อสู้ถูกย้อมด้วยสีเลือดใครกล้ามาต่อสู้กัน
ก็สำหรับตัวส่วนตัวแล้วจูโล่งเนี่ยก็จะเป็นขุนพลที่ค่อนข้างดีนะครับก็คือมี skill ฟื้นฟูนี่ครับ เป็นขุนพลที่สามารถฟื้นคืนชีพได้ครับโอ้โห โกงจัดนะครับก็คือหลังจากที่เอาชนะจะปล่อย skill หนึ่งครั้ง skill นี้จะไม่ใช้โทสะการไล่ล่าความตายจะถูกปะทุขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับอาวุธที่ใช้ก็จะเป็นอาวุธนี่ครับทวนเงินมังกรนะครับ ซึ่งก็จะบวกนี่ครับโอ้โหยังโหดเลย เมื่อปะทุเอฟเฟกต์ combo skill แล้วก็จะได้รับเอฟเฟกต์มังกรหารหนึ่งชั้นนะครับซึ่ง โหดมากนะครับแล้วนี่ครับเอฟเฟกต์มังกรหารแต่ละชั้นเนี่ยจะทำให้การโจมตี damage จะเพิ่มเติมเท่ากับ เอช พี ที่เรามีด้วยครับโคตรโกงครับจูโล่ง
ชุดเกราะการต่อสู้ถูกย้อมด้วยสีเลือด
อย่างเถื่อน แล้วก็ตัวต่อมาครับขงเบ้งครับอันนี้ก็จะเป็นสาย buff หน่อยหนึ่งนะครับ
ทุ่มเทสติปัญญาและความสามารถ
ก็คือจะทำให้เป็นสาย buff นะครับก็คือจะทำให้โทสะนะครับก็คือจะทำให้แต้ม
ตราบจนชีวิตหาไม่
skill การต่อสู้ของขุนพลของเรานะครับ บวกหนึ่งทันทีเลยนะครับสำหรับขงเบ้งเป็นสาย buff ที่โคตรเกรียนครับโอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมอืมขาดไปไม่ได้ครับ ลีปูหรือลิโป้นั่นเองครับ
ข้ามีม้ากระต่ายแดงและทวนวงเดือนกรีดฟ้าซึ่งจะอยู่ยงคงกระพัน
อันนี้โหดมาก สร้าง damage เท่ากับการโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับขุนพลนะครับ อันนี้คือสาย damage ล้วนๆครับสำหรับลิโป้นะครับคือเป็นตัวสาย damage ที่โคตรโหดมากนะครับ อันนี้ก็คือสร้าง damage เท่ากับการโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับขุนพลสามคนแบบสุ่มนะครับโอ้โหโกงจัดแล้วมี passive ก็คือ พิษไฟด้วยนะครับเมื่อเป้าหมายถูกเผาไหม้หรือถูกพิษจะสร้าง damage ที่เท่ากับ เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ข้ามีม้ากระต่ายแดงและทวนวงเดือนกรีดฟ้าซึ่งจะอยู่ยงคงกระพัน
โอ้โห คือถ้ายิ่งศัตรูมีเลือดเยอะยิ่งโดน damage เยอะนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรโกงครับ เพราะฉะนั้นเอ่อถ้าเราได้พวกนี้มาแล้วก็บอกได้เลยว่า เถื่อนจัด เอาละทีนี้ก่อนที่เราจะมาทำการสุ่มนะครับจริงๆแล้วเราสามารถไปเลือกที่ตรงนี้ได้นะครับก็คือรายการปรารถนานั่นเองครับเราก็จะสามารถเลือกขุนพลที่เราต้องการได้นะครับอย่างเช่นถ้าผมอยากได้ลิโป้ใช่ไหมผมก็สามารถกดเลือกลิโป้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเลือกขุนพลสายสีส้มได้นะครับว่าเราจะเอาขุนพลตัวไหนมานั่นเองครับ อย่างอันนี้ผมก็จะเอาเป็น บางทองแล้วกันหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ทีซีมาเพิ่มครับนี่อินยันไปนะครับแล้วก็จะทำการซุ่ม ชึบ ไปครับ อืม มาแล้วเอื้อ
ไปกันเถอะ
ชีซีได้มาแล้วครับโอเค
ทำให้โลกรวม
โอกาสออกง่ายอยู่ครับ
คิดทบทวนอย่างรอบคอบ
ได้เตียวเจียวมาเพิ่มครับ
ไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของข้าในโลกทั้งใบ
ได้ลิโป้ครับโอ้โห ในที่สุด สิ่งที่เรารอคอยก็มาแล้วครับลิโป้ พระเจ้าได้ขุนพลตัวท็อปลิโป้มาแล้ว
คนหนึ่งแพ้ด้วยความหยิ่ง
โอ้ my god ขุนพลลิโป้ออกแล้วครับโอ้โห สุดยอดไปเลยครับอือหือโอ้งี้ไม่ได้แล้วน้องเอ้ย โอเคครับเรียบร้อยจบ ก็เรียบร้อยครับก็ถือว่าได้ไม่ง่ายๆอยู่นะครับเพียงแค่เรามาแบบว่าเอานี่ครับขุนพลที่เราอยากได้นะครับมาใส่ใช่ไหมแล้วเราก็ทำการสุ่มนะครับ ก็จะได้ขุนพลที่เราต้องการมาง่ายมากนะครับทีนี้วิธีการที่เราจะทำการเอาขุนพลที่เราสุ่มมาได้นะครับเอามาใช้เนี่ยก็คือเพียงแค่เราไปที่ขุนพลลบครับ จากนั้นเราก็จะต้องทำการจัดทีมนั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วมันก็จะมีแบบทีมแบบสุ่มแบบนี้ให้เราอยู่แล้วนะครับ
สังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างรอบคอบอย่าหย่อนยานแม้แต่น้อย
ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยน โดยที่ผมจะเอาเป็นทีมนะครับเป็นทีมที่สามแล้วกันแล้วก็เลือกขุนพลมาครับสำหรับเซตของผมที่ใช้นะครับก็จะเป็นลิปโป้นะครับตัวแรกก็จะมีนี่ครับสร้าง damage ที่เท่ากับการโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับขุนพลเดียวของศัตรูและมีโอกาส เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มสถานะเผาไหม้นะครับ สุดยอด แล้วยังมีนี่ครับ damage ที่เท่ากับการโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับขุนพลสามคนแบบสุ่มครับและมีโอกาส สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพิ่มสถานะการเผาไหม้นะครับ แถมยังมี passive นี่ครับพิษไฟครับเมื่อเป้าหมายถูกเผาไหม้หรือถูกพิษนะครับจะสร้าง damage เท่ากับ เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูนะครับอย่างโกงแล้วก็มีไฟน้ำแข็งด้วย เมื่อเป้าหมายได้รับสถานะแช่แข็งนะครับแล้วเผาไหม้จะมึนงงหนึ่งรอบนะครับ
ข้ามีม้ากระต่ายแดงและธงวงเดือนกลีบฟ้าซึ่งจะอยู่ยงคงกระพัน
มันจะไป combo กับ skill นี้ถูกไหมอย่างเถื่อนเลยครับ โอ้โหพระเจ้า และตัวต่อมานะครับก็คือจิวยี่นะครับจิวยี่ก็จะมี skill สร้าง
ทุกอย่างพร้อมครับ ขาดแต่ลมบูรพา
damage หนึ่งร้อยห้ากับขุนพลเดี่ยวของศัตรูนะครับ มีตรงนี้ต่อนะครับก็จะเป็นสร้าง damage เท่ากับการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายแนวตั้งทุกครั้งที่ น้อยลงหนึ่งคน damage จะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ ยิ่งศัตรูมีน้อยก็จะยิ่งทำ damage ได้เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วเมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้รับล็อกสามชั้นเมื่อลงมือสิ้นสุดจะล้างหนึ่งชั้นหลังจากที่ล็อกหายไปการปล่อย skill จะไม่ใช้โทสะและเพิ่ม damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คงจัดเลย
ทุ่มเทสติปัญญาและความสามารถ
ต่อมาก็ขงเบ้งนะครับขงเบ้งมีแค่สอง
ตราบจนชีวิตหาไม่
skill แต่ว่าเป็นสาย buff นะครับก็คือจะมีสร้าง damage เท่ากับการโจมตี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับขุนพลเดี่ยวของศัตรูมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเอฟเฟกต์การปรากฏการท้องฟ้าและสร้าง damage ที่เท่ากับการโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วนี่ยังสร้าง damage เท่ากับการโจมตี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ให้กับขุนพลสามคนแบบสุ่มของศัตรูนะครับโอ้โกงจัดเลยครับ
เข้ายึดครองกันตังอย่างเสือเพื่อมองหาการพัฒนาต่อไป
นี่เราได้มานี่ครับนี่สุเซกโอ้โหสุดยอด นี่มันคืออะไรสร้าง damage ที่เท่ากับการโจมตี หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้กับขุนพลแถวหลังสุดของศัตรูนะครับโอ้โหและสร้าง damage เพิ่มเติมให้กับขุนพลโจมตี สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายครับ พระเจ้า สร้าง damage เท่ากับการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับขุนพลนะครับแถวหลังของศัตรูอันนี้คือซุนเซ็กนี่คือเป็นสายหลอยตูดเลยครับหลอยหลังศัตรูอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ด้านล่างเราก็จะมีเป็นอุ้ยกายครับขุนพลนะครับนี่สายโง่ของเรานะครับก็จะมีสร้าง
กิจการพื้นฐานของเราในกังตังไม่ควรถูกละทิ้งง่าย
damage เท่ากับการโจมตีหนึ่งร้อยห้ากับขุนพลเดี่ยวของศัตรูนะครับก็คือเน้นตีตัวเดียวถูกไหมแล้วก็สร้าง damage เท่ากับการโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบแปดให้กับขุนพลแนวนอนอันนี้ก็จะคล้ายๆกับเอ่อใครนะตรงนี้จิวยี่ใช่ไหม
ทุกอย่างพร้อมครับ
โอเค แล้วก็อีกหนึ่ง skill ครับก็คือนี่ครับ passive skill นะครับก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะได้รับล็อกสามชั้น
กิจการพื้นฐานของเราในกังตังไม่ควร ถูกละทิ้งง่ายๆ
อันนี้ก็จะคล้ายกับขงเบ้งเลยปะเมื่อกี้ หรือจิวยี่
ฉันเต้นรำกับแขนสี
เอ้ยหรือซุนเซ็กนี่แหละ
เข้ายึดครองกันตังเหมือน
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
บินเหมือนนก
เข้ายึดครองกันตังเหมือนเสือเพื่อมองหาการพัฒนาต่อไป
มันน่าจะมี skill คล้ายๆกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงใช่เหมือนกันเลยครับ ล็อกทั้งคู่โคตรล็อก
บินเหมือนนก อินทรีและไล่ตามสายลม
double lock
ฝันว่าจะสามารถต่อสู้ด้วยธนูได้
ต่อมาก็จะมีแม่นางซุนนะครับ เป็นตัวสาย buff นะครับ ก็จะสร้าง damage เท่ากับการโจมตีหนึ่งร้อยห้ากับขุนพลเดี่ยวของศัตรูนะครับ แล้วก็มี skill ตรงนี้ สร้าง damage เท่ากับการโจมตี สองร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ให้กับขุนพลเดี่ยวของศัตรูและล้างล็อกหนึ่งชั้นของขุนพลนะครับ โอ้โห กงแจเลยนะครับ ทีนี้เราก็คงจะต้องทำการ
ข้ามีม้ากระต่ายแดงและทวนวงเดือนกรีดฟ้า
buff เพิ่มครับ นี่
ซึ่งจะอยู่ยงคงกระพัน
ตีบวก skill ตีบวกอาวุธไปเลยครับ ยาวๆ ตีบวกเข้าไปครับ นี่ยิ่งตีบวกยิ่งทำ damage ได้เยอะครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทำกิจกรรมกันครับ
ด้วยความสุภาพและผูกมิตรกับผู้ที่มีความสามารถ
สำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีกลยุทธ์ให้เราสามารถใช้งานได้ด้วยนะครับ คือกลยุทธ์เนี่ยเราสามารถไปทำได้นะครับเนี่ยคือเราไปทำ quest เรื่อยๆนะครับก็จะทำให้เราสามารถ ปลดล็อก skill พวกนี้ได้นะครับก็จะได้พวกนี้มาจะได้แต้มเป็นกลยุทธ์มานะครับอย่างอันนี้ก็คือให้เราไปทำการเพิ่มค่าพลังโจมตีให้กับขุนพลที่เป็นสายสีส้มหรือสีแดงสิบคนนั่นเองครับซึ่งตัวนี้ผมเพิ่มไปแล้วทั้งหมดเก้าคนถูกไหม ผมก็ต้องไปทำการเพิ่มอีกหนึ่งคนครับ
ข้ามีม้ากระต่ายแดงและทวนวงเดือนกรีดฟ้า
เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องไปหาขุนพลสายอื่นที่มันจะเป็น
ซึ่งจะอยู่ยงคงกระพัน
ตรงนี้แล้วกันไปดูทีมหนึ่งกันครับ นี่สลับไปทีมหนึ่ง ปรับไปทีมหนึ่งใช่ไหมแล้วผมก็เพิ่ม
สังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆ
ผู้ชายควรให้ความสำคัญกับความภักดีก่อน
damage ให้กับขุนพลครับก็คือทำการตีบวกนั่นเองครับทำการ train เพิ่ม damage ครับ ปรับเข้าไปครับแค่นี้จบแล้วมันก็จะทำให้เราสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ครับก็จะทำให้เราได้ค่ากลยุทธ์ตรงนี้มาเพิ่มครับ นี่ ค่ากลยุทธ์มาเพิ่มค่ากลยุทธ์มาเพิ่มค่ากลยุทธ์มาเพิ่มครับซึ่งพอเราได้ค่ากลยุทธ์มาเพิ่มเรื่อยๆนะครับก็จะสามารถปลดล็อกตรงส่วนนี้ได้นะครับนี่เปิดใช้งานนะครับก็จะสามารถได้ status กลยุทธ์นะครับ ก็จะทำให้ ค่ากลยุทธ์บวกสามโบนัส damage บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และการลด damage บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับนี่เปิดใช้ได้เลยครับ เป็นยังไงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปทำ quest ภารกิจหลักกันนะครับก็จะมีภารกิจอยู่ตรงนี้ที่เราจะสามารถไปทำได้นั่นเองครับ เอาชนะทหารกองหน้าของอ้วนเซี่ยวนะครับ ทหารอ้วนเซี่ยวตรงนี้ครับต้องผ่านให้ได้ครับ ไหนดูซิ ช่วยรบ ลากเพื่อออกรบแล้วขุนพลช่วยรบนั่นเองครับนี่เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาขุนพลไหนวางไว้ข้างหน้าด้านหลังนั่นเองครับ จริงก็เอา นี่ไว้ตรงนี้ดีกว่า แม่นางอยู่ด้านหลังนะครับบุยกายก็ ตรงนี้แล้วกัน ขงเบ้งจริงๆเป็นตัวบัฟเอาไว้ข้างหลังดีกว่า นี่เจลยี่กับศูนย์เซฟไว้ข้างหน้าเลย นี่แหละครับพร้อม เริ่มต่อสู้ครับ จัดไปครับลองดู ลิโป้เปิดไปหนึ่งดอกครับเรียบร้อยอืมอืมอืม เปิดเข้าไปครับนี่ เอื้อ มาเลยน้องอืม นี่ครับ เจอของเบ้งเข้าไปเรียบร้อยครับ
ยืนอยู่นกอินทรีและไล่ตามสายลม ฝันว่าจะสามารถต่อ
เยี่ย ชนะครับ เสร็จไปหนึ่งเรียบร้อยครับ บุกฝ่าทีมกล้าตายที่นำโดยจิวยี่ อุ้ยจิวยี่ไปตัวจิวยี่ว่ะ มาครับ มาจัดเซตนี่แหละ นี่ลิปโป้เปิดก่อนครับ มาเลยจ้า แทงเข้าไปหนึ่งที นี่เนี่ย ฟาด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 นี่ เหลือตัวเดียวแทงเข้าไปเรียบร้อยครับ
เรากำลังต่อสู้กับผู้ทรยศในนามของ
เยี่ย สำเร็จชนะครับเรียบร้อยครับ ศึกนี้ก็น่าจะเป็นศึกระหว่างอ้วนเซี่ยวกับกองซุนจ้านั่นเองครับทีนี้ยุทธวิธีนะครับเผื่อใครจัดเซตไม่เป็นครับก็สามารถมาดูที่บันทึกการผ่านด่านได้นะครับว่าใครจัดเซตอะไรบ้างนะครับก็จะมีการบอกด้วยว่าเฮ้ยคนนี้เนี่ยเล่นเซตอะไรไว้นะครับก็จะสามารถมานั่งดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ เอาละ ส่วนการจัดกวนลบผมก็จะจัดแบบนี้นะครับก็คือให้ลิปโป้เจวี่และซุนเซ็กอยู่ด้านหน้านะครับอุยไกตรงกลางแล้วก็จูกัดเหลียงแล้วก็ แม่นางซุนซังเสียงนะครับอยู่ด้านหลังเพราะว่าสองคนนี้เป็นสาย buff นั่นเองครับจะได้ช่วย buff ทหาร ซุนเซ็กเนี่ยเป็นตัว top ไว้ตีแนวหลังศัตรูนะครับก็ ถือว่าดีนะครับลิปโป้จิวยี่นี่ damage แรงนะครับก็ไว้แทงได้นะครับแล้วก็โจมตีศัตรูได้อุยไกอยู่แนวกลางนี่คือไว้คอยหลอยตูดนะครับเอาละ ได้เวลาแล้วครับก็ สู้เลย มาครับ เปิดก่อนได้เปรียบนี่ลิปโป้ buff เป็นอย่างโหดมาเลยน้อง ปับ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 เข้าไปครับนี่แตก เอื้อ ฟาดมันนี่นี่นี่ เห็นไหมครับว่าซุนเซ็กเนี่ยคือตัวไหลตูดครับตีด้านหน้าแต่ว่า
ฉันเต้นรำกับแสงสีแดง
damage ใส่ด้านหลังครับ
แต่ฉัน
เรียบร้อยครับสิบไปอีกหนึ่งครับ ทีนี้ต่อมาครับก็คือในเรื่องของพันธมิตรนะครับ ถ้าใครอยากมีกิลมีเพื่อนครับก็สามารถเข้าร่วมพันธมิตรได้นะครับอย่างตอนนี้ก็คือผมก็เข้าร่วมเป็นสมาชิกนี่นะครับสามก๊กนั่นเองครับนี่เจ้าพันธมิตรคือวิลสันนั่นเองครับ เราก็จะสามารถ เข้าร่วมพันธมิตรนะครับเพื่อทำ active ตรงนี้ได้นะครับก็จะได้รับของรางวัลเป็นทองนะครับจำนวนหนึ่งร้อยตำลึงนั่นเองครับ ในระหว่างทางก็จะมีเหรียญพันธมิตรด้วยนะครับอย่างละห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยตรงนี้นะครับ ซึ่ง เราก็จะสามารถทำได้แล้วก็มีด้านล่างครับตรงนี้ที่เราจะสามารถทำ quest ครับเพื่อที่จะเพิ่มทำการ active นี่ครับ clan ของเราได้นั่นเองครับ นี่ชิมชานะครับ ไอ การชิมชาแล้วก็ชิมชาได้ฟรีหนึ่งครั้งครับมาครับแล้วรางวัล เป็นตรงนี้ครับ ปึ๊บชิมชา ป๊าบได้เหรียญพันธมิตรห้าร้อยครับเห็นไหม ชิมชาเข้าไปอีกทีครับนี่ นี่ได้ค่าพันธมิตรเพิ่มครับ ชิมชา ป๊าบเข้าไปครับ ชิมชาเข้าไปเรื่อยๆนี่ไงล่ะนี่ ชิมชาเข้าไปครับ นี่ อัพจนหมดแล้วโอเค นี่ครับช่วยพันธมิตรได้แล้วต่อมาก็คือเซ็กเพกครับ ให้มาทำการเล่นเซ็กเพกเหรอเนี่ยโอ้โหพระเจ้า ผาแดงครับอือหือ ถามจริง ให้ไปตีเมืองโอ้โหตีเรือศัตรูเหรอ มา ศึกผาแดงครับ มาลองดูครับนี่นี่นี่พี่มิลโป้น้องมาเลยครับ ศึกเซ็กเพกนี้พี่ต้องชนะครับไม่แน่เอาเซ่ มาเลยจ้านี่ ตีอะไรตีอะไรสกิดพี่ทำไมครับนี่เป็นศึกเซ็กเพกที่
ฉันเต้นรำกับแขนสีแดง
พี่เป็นสุเซ็กครับ แต่สุเซ็กตบสุเซ็กครับ <laughs> เนี่ยตีเรือสิบลำให้ลง เอ้ยโจมตีเรือสิบครั้งเหรอวะเนี่ยโอ้โห แต้มแค่หกครับตอนนี้แต้มพันธมิตรเราขึ้นมาหกแล้วนะครับ เนี่ยเราก็สามารถมาทำ quest ตรงนี้ได้นะครับถ้าเราทำ quest พวกนี้ได้เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็จะทำให้ นี่ครับแต้มพันธมิตรเราก็จะพุ่งขึ้นมานั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นมายี่สิบสี่ครับต้องรอให้คนในพันธมิตรเนี่ยมาทำเรื่อยๆครับเพื่อให้แต้มเนี้ยมันเพิ่มขึ้นมายาวๆนะครับ จะมาถึง สองพัน แต้มซึ่งตรงนี้ก็เพิ่มเป็นยี่สิบสี่แล้วถูกไหม มีการช่วยเหลือกันด้วยครับก็คือการขอความช่วยเหลือครับ ถ้าใครสนใจนะจ๊ะก็มาขอพี่ได้นะจ๊ะนี่พี่ออกรบได้นะจ๊ะ อย่างตอนนี้เรามี เอ่อไหนดูสิมีของใครบ้างวะ ตอนนี้มีคาวทูเงี้ยแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอความช่วยเหลือได้นะครับก็คือจะเป็นการส่งเอาชิ้นส่วนขุนพลครับมาให้กับเรานะครับซึ่งถ้าหากว่าเรารวบรวมชิ้นส่วนได้ครบใช่ไหม มันก็จะทำให้เราสามารถได้การ์ดนั้นไปเลยครับอย่างตอนนี้ผมก็มีชิ้นส่วนใช่ไหมที่เป็นชิ้นส่วนของขุนพลเนี่ยผมก็มาร้องขอเขานะครับเขาก็จะเอามามอบให้เรากับเรานั่นเองครับ พอเราได้ครบแปดสิบชิ้นใช่ไหมก็จะทำให้เราได้ขุนพลตรงนั้นไปเลยครับถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่แหละต่อมาพันธมิตรช่วยรบนะครับนี่หรือขุนพลช่วยรบ นี่เราสามารถส่งขุนพลของเรานะครับไปช่วยรบได้นะครับหนึ่งคนนี่ ส่งไปเลยลิปโป้นะครับ ให้ได้เลยหนึ่งคนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับก็คือศึก arena นะครับ เราสามารถไปเล่นศึก arena ได้ด้วยนะครับ นี่หลักๆก็คือสำหรับโหมดนี้นะครับก็คือเพียงแค่เราไปทำการไล่กินพวกนี้ครับเนี่ยพวกขุนพลเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถ นี่ครับก็จะได้ของรางวัลนั่นเองครับอย่างตอนนี้ก็คือรายได้ของเราก็คือจะได้เป็นขุนพลมาหนึ่งชิ้นส่วนนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นขุนพลเลยเนี่ยเตียวครับครับได้ชิ้นส่วนมาแล้วหนึ่งชิ้นส่วนนั่นเองครับก็จะถือว่าเป็นโหมดการฟาร์มแล้วกัน คือเรายิ่งได้ ทำการเก็บเกี่ยวเยอะๆเรื่อยๆใช่ไหมก็จะยิ่งตัวใหญ่มากขึ้นครับ นี่เฮ้ย เจอ เจอผู้เล่นป่ะทำไงดีวะเนี่ยตบเลยไหมตบเลยไหม นี่ต้องเป็นรองแล้วนี่นี่กินเข้าไปครับกินเข้าไปเรื่อยๆเอาละภารกิจเราปุ๊บครับผนวกให้ถึงเวลสิบปุ๊บ นี่ ตอนนี้เวลสิบสี่แล้วน้อง ต้องกินให้เยอะๆนี่ครับ ต่อมาในส่วนของเกรดนะครับ ก็จะทำให้เราไปสำรวจโลกนะครับ เพื่อที่ทำกิจกรรมผจญภัยต่างๆนั่นเองครับ ถ้าหากว่าใครอยากได้สมบัตินะครับ ก็สามารถมาเล่นที่ตรงในส่วนของเกรดนะครับ เพื่อที่จะมารับ อี เอ็กซ์ พี หรือว่ามารับพวกของรางวัลนั่นเองครับ นี่ครับ ปึ๊บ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  นี่ขุนศึกเรานะครับ ก็จะไปทำการสำรวจโลกนั่นเองครับ เพื่อมารับของรางวัลนะครับ นี่ รับ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ ยิ่งทำเกรดไปเรื่อยๆ ก็จะได้ของมา ก็จะได้เป็นพวกของดีๆนะครับ นี่ ผ่านด่านไปเรื่อยๆครับ นี่ ตึ๊ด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  ไปครับ นี่ ก็ทุกครั้งที่เราผ่านไปเนี่ย ก็จะต้องใช้ค่าสมาธินะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ นี่ ซึ่งค่านี้มันก็อยู่ข้างบนนั่นเองครับ สมใส่ออโต้เรียบร้อยครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าน้ำค้างนะครับ อืม เนี่ย ก็จะฟื้นฟูสมาธิได้สิบแต้มทันทีนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะหมดลงไปเรื่อยๆ เท่ากับตอนที่เราไปสำรวจโลกนั่นเองครับ นี่ไอ้ ปึ๊บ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  นี่ เราก็จะได้รับสมบัติไปเรื่อยๆครับ ตอนที่เราไปสำรวจ ปึ๊บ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  หมดแล้วครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็คือค่าน้ำค้างเราหมดแล้วครับ ก็ไม่สามารถทำต่อได้ถูกไหม ก็เรียบร้อยครับ ได้แค่นี้ เอาละออกไปครับ และสมบัติที่เราได้มาก็จะอยู่ตรงนี้ ก็สามารถเอาไปสวมใส่ได้นั่นเองนะครับ ไปใส่ให้กับขุนพลของเรานะครับ เพื่อเพิ่มสถานะนั่นเองครับ นี่ แล้วก็จะสามารถเอาไอ้แต้มที่เราไปทำการสำรวจนะครับ ก็คือหิน train ตรงนี้นะครับ มาทำการ train อุปกรณ์ของเราได้ครับ นี่ อย่างยันมังกรฟ้าใช่ไหม ก็จะได้ค่า เอช พี ค่าโจมตีและค่าป้องกันครับ แถมขุนพลของเรานะครับ ยังออกรบบวกสอง สวมใส่ถวันยันมังกรฟ้านะครับ นี่ status ทุกอย่างบวกสองนะครับ นี่ train ไป train ไปครับ นี่ เอาแต้มที่ไปทำการสำรวจเกรดมาอัพเพิ่มครับ อย่างนี้ก็คือ status ทั้งหมดของขุนพลก็จะออกรบบวกสอง เหมือนกันหมดเลยนะครับ พวกนี้ status เหมือนกันหมดเลย อยู่ที่ว่าเราจะใส่อะไรนะครับ train ไปเลย นี่ กด train ยาวๆครับ พอเราไปอัพมาแล้วหมดครับ เรียบร้อย อันนี้ก็ต้องรอนะครับ เอาละ รอให้แต้มตรงนี้มันเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับ โอเค ต้องรอ cooldown ครับ ต่อมาในส่วนของโหมดพิชิตนะครับ สำหรับโหมดพิชิตนะครับ ก็คือให้เราไปทำการโจมตีกบฏในแต่ละครั้งนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเราโจมตีได้เนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถ ได้ ของรางวัลด้วยนะครับ อย่างนี้ก็คือก็จะเป็นเหล็กหลอมบริสุทธิ์นั่นเองครับ ซึ่งกบฏเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตามแผนที่ด้วยนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะมีนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีกบฏเตียวเลียวนะครับ ก็ให้เราไปทำการโจมตีนั่นเองครับ ปึ๊บ เพียงแค่ไปโจมตีท้าทายเฉยๆนะครับ ก็จะทำให้เราก็จะได้ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ ก็จะทำให้เราได้ตรงนี้ครับ quest ต่อสู้นะครับ ก็จะเสร็จนั่นเองครับ พอเสร็จเสร็จปุ๊บก็จะมีของรางวัลตรงนี้นะครับ ถ้าเราได้ทั้งหมด สามสิบ ครั้งใช่ไหมนี่ครับ ได้หีบสมบัติฟรี ซึ่งก็จะเอาไปทำการเปิดกล่องได้นั่นเองครับ นี่แหละ แล้วก็จะมีรางวัลรายวันด้วยนะครับ นี้ มา นี่ครับ พอเราได้ของรางวัลมาแล้ว เราก็จะสามารถเปิดนี่ครับ ได้เหรียญพันธมิตรห้าร้อยนะครับ ก็จะทำให้พันธมิตรเราก็จะได้พัฒนาเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ เอาละ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถมาโหลดเกมนี้นะครับ ที่เป็นเกมมือถือแนวกลยุทธ์ RPG เกมสามก๊กนั่นเองครับ เป็นเกมที่ไม่มีรูปแบบตายตัวนะครับ เป็นเกมกลยุทธ์ที่เราจะได้ดื่มด่ำไปกับสามก๊กกับขุนพลเก่งๆ แล้วก็มีหมดในเรื่องต่างๆ มีทั้งในส่วนของ quest แล้วก็โบนัสรายวัน มีกิจกรรมให้เราเล่นมากมายเลยนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องมาด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม